สวัสดีครับ วันนี้พาลูกกับย่าครับ ไปที่กำแพงเมืองจีนครับ โดยนั่งรถไฟความเร็วสูงครับ ราคา 90 กว่าบาท ถูกมาก ถูกมากจริงๆครับ เพื่อขึ้นกำแพงเมืองจีนช่วงนี้หน้าหนาวครับ แต่ผมไปไม่ได้เจอหิมะนะครับนี่ภาพบรรยากาศครับ แล้วก็พาลิงน้อยครับ ไปถ่ายรูปกับกำแพงเมืองจีนครับ เดินเมื่อยเลยครับ ตอนเดินเนี่ยอาจจะเมื่อยแต่ขาลงเนี่ยไม่เมื่อยครับ แล้วก็ไปกินชาครับ ชื่อชากีครับ ชากีเนี้ยที่กำแพงเมืองจีนมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ 2 แก้วได้ถุงผ้าเป็นรูปกำแพงเมืองจีนครับ แล้วก็พามากินปิงถังหูลู่ที่ห้าง New World ครับ ราคาถูกมากนะครับ มีหลายแบบมากๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ 4 หยวนไปถึง10 หยวนนะครับ มีหลายแบบมากๆเลย แนะนำร้านนี้ครับ พอขึ้นมาประตู4ครับ แล้วก็พามาทานอาหารจีนครับที่ห้าง New World อันนี้ฟรีข้าว ฟรีน้ำซุป ฟรีพวกเครื่องเคียงต่างๆนะครับ อร่อยมากนะครับ ประมาณแค่ 200-300 บาท แล้วก็พามาซื้อของฝากครับ ที่ห้าง New World เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตครับ อันนี้ซื้อได้ทุกอย่างเลยราคาไม่แพงครับ ที่ห้างนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการช้อปปิ้งที่พาลิงมาครับ แล้วก็อันนี้อร่อยครับ เป็นพุทราพุทราใส่อะไรไม่รู้อะแต่ว่าอร่อยมากๆครับวอลนัทครับ ซึ่งเป็นพุทราที่แพงแต่ว่าอร่อยครับ อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าครับ พาย่าอลิก้ามา ที่ กำแพงเมืองจีนครับ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง จริง ๆ แล้วใครที่ แบบมากันหลายคนหรือต้องการมากับทัวร์จริง ๆ ซื้อผ่านคลุกได้เลยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ย <laughs> อยากมีประสบการณ์แบบนั่งรถมาขึ้นรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ไปที่ด่านของกำแพงเมืองจีนเลยเลือกมา ด้วยการใช้รถไฟความเร็วสูงครับ แต่ก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงนะครับ ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมง เพราะว่าคิวเยอะคนเยอะครับ พอมาถึงครับเราสามารถตรวจสอบตารางได้ครับ ของผมเนี่ยมา D6705 ครับ ฉิงเฮ่อ ก็จากฉิงเฮ่อไป หยางฉิง ในเวลา 10:58 น.เราต้องไปที่ A4 ครับ แล้วเขาก็จะมีป้ายหมุนๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับ มันจะหมุนเองนะครับ แล้วเราก็เดินไปที่ทางเข้า CA ครับ ไม่ใช่ AC CA ครับ ด้านนู้นครับ ตอนเข้า สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับ เขาซีเรียสเรื่องเลขพาสปอร์ตมากๆครับ บางครั้งเนี่ยตั๋วของเราอะครับ เราจองด้วยพาสปอร์ตเก่า แล้วเราเดินทางด้วยพาสปอร์ตใหม่ เราต้องมีเลขพาสปอร์ตเก่าเป็นรูปก็ได้นะครับ หรือเล่มจริงเนี่ยติดมาด้วยก็ได้ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้เราเข้าครับ เพราะว่าเราไม่สามารถยืนยันเลขได้ ต่อให้ชื่อตรงนามสกุลตรงก็ไม่สามารถเข้าได้ครับ ที่จีนเขาค่อนข้างซีเรียสครับ พอเราผ่านประตูเมื่อสักครู่มาได้ครับ เราก็มาตามตู้มาตามที่นั่งครับ เขาจะมีหลายตู้มากๆครับ เราก็เข้ามาตามที่นั่งนี้ครับ บรรยากาศรถไฟความเร็วสูงครับในจีนครับ
Ladies and gentlemen, welcome to take this train. The next stop is 八达岭。乘车安全，请不要携带易燃易爆危险物品上车，不要在列车任何区域内。
ลงมาแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไป พอเราออกมาครับ เราเดินไปทางนู้นนะครับ อย่าเดินไปทางนี้ เพราะทางนี้เป็นกระเช้า เราไม่ขึ้นกระเช้า เพราะกระเช้าก็ต้องเดินอีก เราเป็นสายที่แบบไม่ต้องเน้นป้อมเยอะครับ เราต้องเดินออกมาทางซ้ายครับ
3443นะ
โอเค
หนาวมาก
หนาวมาก โอ้ยกว่าจะให้ลิงใส่ชุดไปกำแพงเมืองจีนได้ครับ วุ่นวายไปหมด กำลังเดินขึ้นไปกำแพงครับ ด้านขวามือจะเป็นร้านขายของครับ ร้านซิลวาเนีย พวกของกินน้ำอุ่นๆก็มีครับน้ำชา มีหลายอย่างครับ ให้เราเลือกครับ แล้วระหว่างเดินขึ้นครับ ก็จะมี รูปปั้นครับ มันไม่ได้เชิงปั้น มันเป็นรูปหล่อเป็น ทองเหลืองครับ มีหลายจุดเลยครับ ช่วงเดินขึ้นกำแพงเมืองจีนครับ เริ่มเห็นแล้วครับ ประตูทางเข้า เดินไปอีกนิดครับ ไหวไหมครับ
โอ้ยไหว
Say hi. เดี๋ยวเราซื้อตั๋วตรงนี้ครับ เริ่มเดินแล้วครับ <laughs> 67 68กำลังเดินขึ้นครับกับ4ขวบครับ กับ39 <laughs> อายุ ตะกี้ย่าเขาให้บัตรเครดิตมาเพื่อจ่ายผ่านวีซ่าได้ ปรากฏว่า ย่าจ่ายให้พวกเราครับ เพราะว่าย่าไม่เสียตังค์ใครเกินอายุ 65 ครับ คนจีนบอกว่าถ้าเดินไหว ก็มาได้เลยครับ ฟรีครับ 60เหรอ เนี่ยครับ เราก็เริ่มเดินเนี่ยครับ ขึ้นป้อมไปเรื่อย
เอาเราไปทางนี้เราไปทางนี้
เอาไปทางนี้ก็ได้
ย่าไปถ่ายรูปกับย่าหน่อย
หน่อย
เอออย่าเพิ่งลูกมา ถ่ายรูปกับแม่
พี่ก้าล่ะโอ้
อ้าวหลุดอีกแล้ว เอาแก้วมาถือให้หน่อย
มาซื้อแก้ว
เอาให้เห็น
ชาสองแก้วครับ เขาเพิ่งเปิดร้านครับ แล้วได้ถุงผ้าของ Great Wall ครับ นี่ครับ ชา กลับแล้วครับ
อ้าวตู้เจ็ดอยู่นู่นว่ะ ตู้เจ็ดอยู่นู่นป๋า
อืม น่า
ครับ ฮะ
อันเจ็ดมีข้าวเหนียวลูก มันมีข้าวเหนียวอยู่ข้างใน
หกใช่ไหม
หกอกนะ
ไหน
ราคาก็ไม่แพงครับ
ไม่รู้อ่ะ
วันนี้พาลิงมากินในห้าง New World ครับ
ไม่ใช่ New World
ไม่ใช่ New World หรอ M Club
อะไรสักอย่าง มันน่าจะไปต้องเดินเอง เพิ่งได้ยินเสียงเดือด
อ๋อมันไม่ไหม้แล้วลูกมันมีน้ำมันอยู่
ต้องผัด
ของอาแบบราดข้าวเหมือนกัน
มาเสิร์ฟแล้วครับของลูกครับ แต่เป็นชามสีชมพูเขาเห็นไหมครับว่าลิก้าเป็นผู้ชาย หรือเขามองว่าเป็นผู้หญิงหน้าหวานเนี่ย
มีแต่สีชมพูมั้ง
มาช้อปปิ้งที่ห้าง New World ครับ เป็นร้านเบเกอรี่ครับ ร้านเบเกอรี่ของจีน เขาบอกว่า มี เบเกอรี่ขายแล้วก็ มีนมสดขายครับ
Fresh meat
ด้านล่างเขาบอกเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตครับ เดี๋ยวเราไปซื้อของเขาบอกราคาสมเหตุสมผลครับ
Is it after Lego?
No ถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ราคาของในนี้ค่อนข้างสมเหตุสมผลครับ มีทุกอย่างเลยครับ ใครมาแล้วแบบว่า อยากจะซื้อของฝากก็สามารถซื้อได้ครับ ที่ชั้นใต้ดิน B1 ห้าง New World ครับ มีทุกอย่างเลยครับ ขนมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีหมดเลยครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างน้ำเนี่ย10 กว่าบาท เนี่ยครับ
อันนี้ย่าซื้อมาแล้วเหรอ
ครับสำหรับใครที่อยากซื้อของฝากครับผมแนะนำอันนี้ครับ เป็นพุทราจีนแต่เขาปรุงรสอะครับ เนี่ยครับเขาเป็นร้านแบบเนี้ยครับ อันนี้คือที่ผมซื้อไป เนี่ยครับ เขาราคาประมาณครึ่งโล200กว่าบาทโลประมาณสัก400กว่าบาทครับ แต่เขามีหลายอย่างครับอยู่ในห้างเนี้ยครับ เนี่ยครับพุทราจีน แต่เขาแนะนำแบบอันนี้ด้วยครับเขาก็จะให้ชิมครับอาม่า เขาให้ชิมแต่ว่าผมมาซื้ออันนี้ไป <laughs> น่ากินอยู่ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปซัวเถากันต่อครับ ได้เช่ารถไว้ เป็นพี่ที่เคยเจอกันในทริปที่แล้วครับ เขาก็ มาบริการมารับเราที่เฉียนเหมินครับ เป็นรถตู้จีนครับ มีซันรูฟด้วยครับ พี่คนขับเปิดซันรูฟให้นั่งเล่นครับ
เนี่ยก็น่ารัก ถ่ายกับย่า
好，那有他电话，你跟他联系。好。
9 โมง45 เวลาเราเดินเยอะ